สวัสดีครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้มดเอ็กซ์จะพา FC มาคุยกันถึงเรื่องการฝันที่เป็นมงคล การฝันเห็นสัตว์ใหญ่ ซึ่งก็คือช้าง แนวทางที่ใช้ในการนำมาทำนายความฝัน ก็จะรวบรวมจากตำราโบราณที่บันทึกไว้ ตลอดจน ร่วมกับประสบการณ์จากท่านผู้รู้ เพื่อมาวิเคราะห์ทำนายความฝัน การฝันถึงช้าง เป็นลางบ่งชี้ที่เป็นมงคลยิ่งต่อตัวผู้ฝัน ช้างเป็นสัตว์ใหญ่ เป็นสัตว์มงคลคู่บ้านคู่เมือง โบราณท่านทำนายว่าท่านจะมีคนคอยเกื้อหนุน สนับสนุนให้มีโอกาสเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่รับราชการก็จะมียศมีตำแหน่งสูงขึ้น นอกจากนั้นบางท่านอาจจะได้รับข่าวใหญ่ข่าวดี ได้รับมรดกของมีค่าโชคขนาดใหญ่ก็เป็นได้ เมื่อท่านฝันถึงสัตว์ใหญ่ที่เป็นมงคลเป็นของคู่บ้านคู่เมืองแล้ว ก็ควรหาโอกาสไปทำบุญกับวัดวาอาราม สร้างพระประธานหรือศาสนสถาน ตามกำลังที่ท่านมีเพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับเทพเทวดาที่ปกปักรักษาเมือง ตลอดจนบรรพบุรุษที่ล่วงลับของท่าน หรืออาจร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือซึ่งเป็นสัตว์ใหญ่ สำหรับเลขมงคลที่เกี่ยวข้องกับการฝันเห็นช้าง ก็คงจะหนีไม่พ้นเลข 9 ซึ่งบ่งบอกถึงความก้าวหน้าในชีวิต เลข 4 และเลข 2 คือลักษณะของตัวช้าง งาช้าง เลข 8 คือความเจริญโชคดีที่ไม่สิ้นสุด มีความยิ่งใหญ่ สรุปตัวเลขที่สามารถถอดรหัสได้จากการฝันเห็นช้างก็คือเลข 2 เลข 4 เลข 8 และเลข 9 ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่า FC ท่านใดจะสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในด้านใดกับตัวท่านได้บ้าง คำทำนายนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ หากท่านชอบคลิปวิดีโอชุดนี้ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดที่จะได้รับการนำเสนอ การทำนายฝันในสิ่งอื่นๆกันต่อไป กับช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันนะครับ สวัสดีครับ